ตะกรุดเมตตา โสภาเอื้อมมือไปกุมตะกรุดทั้งสองมือ พร้อมกับหลับตาขอความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตขายตะกรุดเพื่อหาเงินเป็นค่ารถไฟกลับบ้าน โสภาเดินไปถามหลายคนแต่ก็ไม่มีใครสนใจด้วยเกรงว่าจะโดนหลอก โสภากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เมื่อพบชายหน้าตาดีที่เดินสวนมา โสภายกมือไหว้เล่าความจริงให้เขาฟังตามภาษาซื่อ ชายหนุ่มมองโสภาด้วยความหวาดระแวง พร้อมกับเดินหนีไปอย่างรวดเร็ว โสภาซึ่งยกมือไหว้ค้างอยู่เงยหน้าขึ้นมาพบกับความว่างเปล่า เท้าที่เดินย่ำมาหลายถนนเพียงเพื่อขายของเป็นค่ารถกลับบ้าน หัวลำโพงคือที่หมายที่โสภารู้จักเพียงที่เดียว น้ำตาของลูกผู้ชายไหลลงมาอาบแก้มด้วยความเสียใจ เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงมากมายก่ายกองยังเลี้ยงได้ นี่จะขอขายสิ่งที่เป็นมงคลของชีวิตเพื่อกลับบ้านเกิดยังไม่มีคนสนใจ อธิษฐานให้หลวงตาช่วย โสภาอยากจะกระโดดให้รถชนตายไปตรงนั้นจะได้หมดเวรหมดกรรม ทั้งชีวิตไม่เคยคดโกงใคร ทำไมจึงถูกแกล้งถูกโกงหมดเนื้อหมดตัว แวบหนึ่งที่โสภานึกถึงก็คือองค์พระหลวงตามหาบัว วัดป่าบ้านตาด ตั้งจิตอธิษฐานถึงท่าน ขอให้ท่านเมตตาสงเคราะห์ด้วยเถิด อย่าให้ลูกหลานต้องตายอยู่ที่หาดใหญ่เลยครับ สิ้นคำอธิษฐาน น้ำตาแห่งความปลื้มปิติก็หลั่งไหลพรั่งพรูออกจนต้องยกมือปาดออก เพราะคนที่เดินหนีไปก่อนที่โสภาจะตั้งจิตอธิษฐาน หันหลังกลับเดินเข้ามาหาโสภา พร้อมทั้งยื่นเงินให้100 บาทตามที่โสภาขอให้แลกกับตะกรุดไว้แต่แรก โสภาต้องถอดตะกรุดจากคอให้กับเขาไปอย่างใจลอย มือกำเงิน100 บาทไว้แน่น พร้อมกับคิดถึงคำอธิษฐานต่อองค์พระหลวงตาที่เพิ่งหลุดปากออกไปเมื่อสักครู่ มือของโสภาสั่นเทาตอนยื่นตะกรุดให้ด้วยความเต็มใจ เมื่อเดินแยกจากกันแล้ว โสภายกมือท่วมหัวไม่อายฟ้าดิน กระโดดไปขึ้นรถไฟเข้ากรุงเทพทันที ใจก็คิดว่าไปตายให้ใกล้บ้านเป็นการดีที่สุด โสภากลับกกสะทอน โชควาสนาของโสภาไม่ได้หมดลงแค่นั้น โสภามีโอกาสพบกับหญิงสาวสองคนในรถ เล่าความจริงให้ฟังถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระหลวงตา ที่ทำให้ได้มีโอกาสเดินทางกลับบ้าน หญิงสาวทั้งสองคนตัดสินใจมอบเงินให้โสภาคนละ300 บาท รวมเป็น600 บาท เมื่อถึงสถานีหัวลำโพง โสภาจึงสามารถเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดอุดรโดยสวัสดิภาพ โสภายกมือก้มกราบหญิงทั้งสองคนด้วยความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ และยังระลึกถึงอยู่จนทุกวันนี้ โสภากลับถึงบ้านกกสะทอนแล้ว พร้อมกับก้มกราบองค์พระหลวงตาที่วัดป่าบ้านตาด เพื่อขอบพระคุณในความเมตตาของท่าน ที่ช่วยให้คำอธิษฐานของโสภาประสบความสำเร็จ โสภาไม่เคยเดินทางไปไหนอีกเลย โสภาเหลือเพียงกระต๊อบเล็กๆ เพียงหลังเดียว ที่ดินที่นาหมดไปกับความฝันของนักขายแรงงาน เพราะความโลภของตัวเองครอบงำไม่ใช่หรือ จึงได้ถูกเขาหลอก กรรมของโสภา โสภาเดินตกปลาอยู่หน้าบ้านคุณอ่อน ในมือถือคันเบ็ดไม้รวกพร้อมหย่อนเบ็ดลงน้ำเพื่อหาอาหารมื้อต่อไป ปลาตัวเล็กเท่าปลายนิ้วก้อยติดเบ็ดมา2 ตัว โสภาเล่าเรื่องให้คุณอ่อนฟังถึงความเมตตาขององค์พระหลวงตา ที่ทำให้เขาได้กลับบ้านที่กกสะทอน แม้จะโดนเมียดุด่าที่หากับข้าวมาไม่พอกิน ลูกเล็กเด็กแดงกระจองอแง คอยปลา คอยกบเขียดต้มแกงกินแก้หิวโหยไปวันๆ แต่ก็ยังมีความสุข เพราะนี่คือบ้าน โสภาไม่อยากให้ใครคิดผิดอีก คิดว่าเป็นกรรมเป็นเวรที่เคยทำไว้ในอดีตภพ ไม่อาฆาตแค้น แถมยังอโหสิกรรมให้คนที่เจตนาหลอกด้วย โสภาเข้าวัด ฟังเทศน์ ฟังธรรมตามโอกาส ตกปลาหากบหาเขียดแม้จะเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โสภารู้ดีว่าเขาก็ชีวิตหนึ่ง เราก็ชีวิตหนึ่ง แต่โสภาไม่มีทางเลือก โสภาไม่ปล้นใครเขากิน หากินได้แค่ไหนก็เท่านั้น โสภาเล่าให้อ่อนฟังด้วยความตั้งใจ โสภาถอนเบ็ดคันยาว สะพายข้องขึ้นบ่าย้ายที่ตกปลา เพราะปลาสองตัวเล็กที่อยู่ในข้อง ไม่พอที่จะต้มน้ำทำแกงสำหรับ4 คน โสภาร่ำลาคุณอ่อนแล้วจึงหาที่ตกปลาต่อไป คุณอ่อนได้แต่มองตามหลังโสภาไป พร้อมกับอวยพรให้โชคดี อยากให้แกเลิกทำบาปด้วยการตกปลา แต่นี่คือวิถีชีวิตของชาวนา หากินเพื่อประทังความหิว ให้มีอาหารตกถึงท้องลูกๆทุกคน ด้วยความรู้สึกรับผิดชอบที่ทำให้เขาเกิดมา